สวัสดีค่ะกิจกรรม
สวัสดีครับ
สองพัน กิโล Driving Challenge นะคะ ในวันนี้พวกเราจะมารับช่วงต่อจากคุณโจ้คุณแนนที่ได้นำ OMODA ซี ไฟว์ อี วี คันนี้ไปลุยภาคใต้กันมาแล้ว โดยทริปของพวกเราในครั้งนี้นะคะ เตยกับพี่เปาจะพาทุกคนออกสตาร์ทจากใจกลางกรุงเทพ มุ่งสู่จังหวัดที่สูงที่สุดของประเทศไทยก็คือจังหวัด
เชียงรายครับ โดยระยะทางรวมทั้งสองทริปกว่า สองพัน กิโลเมตรด้วยกันครับ
ว้าว ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่ The Hope Cafe Smith Motor ค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดสตาร์ทของเราสองคนนะคะ
ครับ ผมตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเนาะ
น่าจะเป็นการแบบขับรถที่ช่วยลดมลภาวะ
ใช
ครั้งแรกใน่ระยะยาวๆแบบนี้
อ่าแต่ต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้เรารับไม้ต่อมาจากคุณโจ้คุณแนนนะ ด้วยแคมเปญ สองพัน กิโลเมตร Driving Challenge ค่ะ
Driving Challenge วันนี้เราจะไปที่อยุธยาก่อนนะครับ
อืม เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราสองคนก็เดินทางมาถึงอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาแล้วค่ะ
โอ้ คือมาอยุธยาหลายครั้ง ส่วนใหญ่ผมก็จะมาแต่กลางคืนไง
อ่าใช
ไม่ได้มากลางวัน
่
แล้วก็เมื่อกี้วนเล่นๆนี่มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีพื้นที่มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ไร่เลยนะพี่ปั๊บ และอยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยได้รับขึ้นให้เป็นมรดกโลกอีกด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ น้องปั๊บน้องเตยสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้
ค่ะ
รถเหมือนกันเลยครับ
<laughs> ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเที่ยวอยุธยาสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ๋อค่ะ เห็นได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะต้องขับรถไปเชียงรายต่อใช่ไหมคะ ก็ขับรถระยะทางไกลเนาะวันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาแชร์ฟีเจอร์ในรถนิดนึงว่า
ใช่ค่ะ
OMODA ซี ไฟว์ คันนี้มีอะไรบ้าง ก็อันดับแรกเลยเนี่ยก็มีระบบการสั่งงานด้วยเสียงเนาะสมมติว่า
อืม
เราไปเนี่ยแล้วอยากดูดาวอยากอะไรอย่างนี้ตอนกลางคืนใช่ไหมคะ เราก็สั่งงานด้วยเสียงได้เลยว่า Hello OMODA Open the sunroof ตัว sunroof ก็จะเปิดอัตโนมัติเลย นอกจากนี้ก็มีการเชื่อมต่อนะคะ ภายในรถด้วยที่ว่าสมมติว่าเรามี playlist ส่วนตัวไปเนาะอยากจะฟังเพลงในรถอะไรอย่างเงี้ยทาง Apple CarPlay แล้วก็ตัว Android Auto เนี่ยตัวรถตัวนี้ก็มีระบบรองรับเลย แล้วก็สมมติว่าแบตหมดเนาะเราไม่ต้องพกสายชาร์จอะไรให้วุ่นวายเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้มี Wireless Charger รองรับค่ะ แค่วางไปบนตัว
อ๋อ
Wireless ก็ชาร์จอัตโนมัติเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะระบบแอร์เนาะเคยเป็นไหมเวลาเราไปรถคันเดียวกัน คนนึงขี้ร้อน คนนึงขี้หนาวอะไรอย่างเงี้ยรถ OMODA ซี ไฟว์ คันนี้ของเรานะคะก็จะมีตัว
ค่ะ
Air Dual Zone เนาะสามารถแยกแบบอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่าง
อืม
ครับ
อิสระเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีระบบ Ambient Lighting นะคะภายในรถที่ปรับเปลี่ยนสีภายในรถได้ถึง
ค่ะ
หกสิบสี่ สีด้วยกัน
หกสิบสี่ สีเลยเหรอคะ
ใช่ มาถึงอยุธยาต้องมีโรตีสายไหมนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นของฝากยังไงให้น้องปั๊มน้องเตยสนุกกับ OMODA ซี ไฟว์ อี วี คันนี้ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับโอ้
อ๋อขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
มากค่ะ
ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงจังหวัดนครสวรรค์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้เราก็ผ่านสะพานแบบคลาสสิกกลางเมืองมาเนาะโอเคตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์กันแล้วนะคะทุกคน
ก็วิ่งมาทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร
แต่จริงๆคือจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยถือว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือนะซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรามี plan ว่าเราจะไปที่จังหวัดแพร่กันต่อนะคะ
ก่อนไปแพร่จริงๆก็ก็ต้องมีไปแวะหลายที่เหมือนกันนะ
ถูกต้องแต่คืนนี้นะคะเราจะแวะที่นี่กันก่อนค่ะโรงแรมกู๊ดนครสวรรค์นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันค่ะไปแล้วค่ะ
อืม เจอกันครับ
บ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคน
อรุณสวัสดิ์ครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองนะกับภารกิจ สองพัน กิโลเมตร Driving Challenge ค่ะจุดหมายต่อไปของเราในวันนี้นะคะก็คือจังหวัด
พิษณุโลกครับ
แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยจุดหมายที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยมีหลายที่เลยแล้วหลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จในวันนี้นะจุดหมายต่อไปก็คือ
จุดหมายต่อไปก็คือจังหวัดแพร่นะครับซึ่งวันนี้เราต้องใช้รวมๆแล้วเนี่ยระยะทางในการเดินทางเนี่ยใกล้ๆ สี่ร้อย กิโลเป็นบททดสอบของเจ้า OMODA ซี ไฟว์ อี วี คันนี้ด้วย
ถ้าเกิดอย่างเวลาเราจะไป road trip อย่างเงี้ยการเช็ครถเนี่ยเราควรเช็คอะไรบ้างสภาพรถ
โอ้ถ้าเป็นหลักๆเนี่ย OMODA ซี ไฟว์ อี วี คันนี้ผมว่าหลักๆก็เป็นเรื่องแบตเตอรี่แหละ
อ่า
เดี๋ยวเราไปเช็คแบตเตอรี่เป็นเรื่องสำคัญจากที่เตรียมตัวเซ็ตรถเนี่ยก็ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืมโอเค
เรื่องอื่นผมว่าตอนนี้ทุกอย่างเขาพร้อมแล้วแหละเหลือแค่ใจของเตยนี่แหละที่มันพร้อมหรือเปล่า
อะไร พร้อมอยู่แล้วโอเคทุกคนมาเราเริ่มต้นวันนี้กันเลย
โอ้ย
Let's go โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราถึงที่จังหวัดพิษณุโลกกันเรียบร้อยแล้วค่ะเราขับรถมากี่กิโลคะพี่ปั๊บ
ร้อยกว่ากิโลนะ
อ่า
ใช่ก็ยังเหลือแบตเตอรี่อีกเพียบเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ผ่านหลายสถานที่เลยนะคะทั้งวัดจันทร์ตะวันตกสะพานพระราชวังจันทร์นะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าไปสักการะพระพุทธชินราชไปค่ะไปทำบุญกันค่ะ
อ่ะเป็นไง
ร้อนนะมันจริง
คือถ้ารถจอดตากแดดนานๆมันก็ร้อนอะแต่ว่า
โอ้ยแต่จำได้ว่าพี่ปุ๋ม
เขาบอกเมื่อวานนี่นี่นี่
ใช่
เมื่อวานเราแอบคิดว่ามันจะได้ใช้เหรอวะ
ก็คือการปรับ
แอร์
แอร์
แบบ dual แบบแยกเอาจริงๆเตยเป็นคนขี้หนาวกว่าเราอะเนาะ
ใช่ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อน โอเค
น่าจะโอเคแล้วแหละน่าจะกำลังดี
สบายเวอร์
ก็พร้อมครับ
ฮ่า
เดินทางต่อได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอโมด้าเจคู่ภาคเหนือตอนล่างยินดีต้อนรับนะคร
ยินดีต้อนรับค่
ครับขอบคุณค
ับ
ะ
รับ
ผมใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแทนจำหน่ายโอโมด้าเจคู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ ครับผม
อ่านี่น้องรถเมย์นะครับ
ค่ะยินดีต้อนรับนะค
ครับ
เชิญนั่งครับ
ะ
ครับ
ค่ะ <chuckles>
เป็นไงครับ ขับรถมาจากกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ชอบส่วนไหนของรถของเราเนี่ยครับ
ผมชอบอัตราเร่งนะแล้วก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเราเออรู้สึกมั่นใจนะครับไม่รู้สึกโหต้องแบบเหมือนคอยระวังอะรถค่อนข้างสมรรถนะแบบดีมากเลยครับเดี๋ยววันนี้เราต้องเราต้องไปที่แพร่ครับ
ครับ
แล้วผมก็ต้องเหมือนอ่าอยากจะมี กิจกรรมแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยบ้างเห็น
โอ้ดีเลยครับ
ใช
ต้องการคำแนะนำ
่
นะฮะ
ครับ
ได้ค่ะได้ เพราะว่าตัวตัวรถของ OMODA ซี ไฟว์ อีวีตัวเนี้ยนะคะ
ครับ
เรามีโหมด Camping Mode ด้วยนะคะ แล้วก็ในตัวของสายชาร์จ วี ทู แอล นะคะ ก็จะเป็นตัวจ่ายไฟจากด้านในรถนะคะสามารถนำไปชาร์จพวกสมาร์ทโฟนนะคะ
อืม
อ๋อ
หรือว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะคะ เปรียบเสมือนตัวแบตสำรองให้กับเราได้ใช้งานกันได้เลยระหว่างเดินทางนะคะ
โอ
แล้วก็ตัว OMODA ซี
้
ไฟว์ เนี่ยยังมีซันรูฟด้วยนะคะ ที่สามารถที่เปิดซันรูฟได้นะคะ ชมทัศนวิสัยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะนอนชมวิวหรือว่าดูดาวอะไรเงี้ย
ครับ
ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ แล้วก็เบาะเนี่ยก็ยังพับนอนราบได้เลยนะคะ อเนกประสงค์มากๆสำหรับรถคันนี้
เรียบไปเลย
ใช่ค่ะสำหรับรถคันนี้
โอ้ย
วันนี้ขอพี่ปั๊บเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับ
ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยค่ะ
คร
ค่ะขอบคุณมากั
บ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ในเรื่องการเชื่อมต่อก็คือ
Android Auto
อ่าก็สามารถใช้ได้ทั้งสองค่าย
อ่ะเราเลือกไปเลย
นี่เจอแล้ว
อ่า ยืนยันจับคู่นะเริ่มเยี่ยมเลย
โอเค เรียบร้อยค่ะ สถานที่ที่เราจะไปนะคะก็คือ
ที แอนด์ เค Camping จังหวัดแพร่สองชั่วโมงสามสิบแปดนาที
โอเค ไป let's go ทุกคน ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ถึงจังหวัดแพร่กันแล้วค่ะ
วันนี้เราวิ่งมากี่กิโล
ประมาณ สามร้อยสิบแปด กิโลนะ ถ้าเกิดนับจากโรงแรม Good Hotel ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้นะ แต่ความจริงแล้วอ่ะ คือพวกเราเนี่ยแวะหลายที่มาก แต่วันนี้นะคะ เราก็จะมา พักที่นี่มาแคมป์ที่นี่นะคะ ก็คือ ที แอนด์ เค Camping ที่จังหวัดแพร่ค่ะ
แคมปิ้ง
อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากทุกคน
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
ด้านหน้าเป็นทะเลสาบนะคะ แล้วก็แบบทุกอย่างดีอะเลิศ แล้วพี่ป๊อปจะเอาสายนี้มาทำอะไร
ไม่ใช่อ่ะถือ นี่คือปลั๊ก
รู้แล้วว่าเป็นปลั๊กแล้วเอามาทำอะไร
เขาเรียกว่าระบบ วี ทู แอล คือวันนี้เรามาแคมปิ้งใช่ไหมอ่ะ
ยู แอล ใช่
เราก็จะมีไฟใช้ตลอดทั้งคืนไง แล้วก็พอเวลาเราเปลี่ยนเป็น camping mode ใช่ไหมรถเราอ่ะก็จะเปรียบเสมือนห้องนอนเล็กๆห้องหนึ่ง
ที่นอน อ่าเรื่อง camping mode อะเตย่เตยอะรู้อยู่แล้วว่า
ใช
OMODA ซี ไฟว์ อี วี เนี่ยเขาเป็นโหมด camping mode ได้ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลกับแมลงหรือว่าสัตว์ที่อยู่บนพื้นดินแล้วก็นอนบนรถได้เลย
ใช่
เพราะว่าเขาทำให้มีกระแสลม flow ด้วยและอะไร
และ และและ และ ลดมลภาวะ
อ่า
เพราะเรามีไฟฟ้าใช้โดยที่ไม่มีอะไรรบกวนธรรมชาติด้วย แต่เนี่ยต้องมีไฟบ้าน
อ่า จริง
ก็คือ วี ทู แอล
โอเค โอเค
ไปไปทำงาน ตอนนี้เตยง่วงใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เรามาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้เตย นี่เราจะให้ดูว่ารถอ่ะเขามีเปลี่ยนแสงให้เข้ากับบรรยากาศ เดี๋ยวเราลองกด ambient light ให้ดู เราว่าบรรยากาศเตยตอนนี้ ต้องเป็นสีนี้แหละ
ทำไมต้องเป็นสีแดงอ่ะ
ถ้าง่วงอ่ะ อ้าวเตยได้ตื่นไง ดังก็สีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
อ่า
เตยก็ปรับสีอย่างนั้น
แล้วเนี่ย
นี่เหรอ
moonroof sunroof
นี่ไง ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็โชว์ระบบหน่อย เป็นไง โอ
ว้ายเปี้ยก
เป็นไงล่ะเปียกเลยอะ <laughs> โชว์ระบบโชว์ระบบ
บอกแล้วอย่าเล่นกันระบบ
ด้วย โอ้เตยตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
หกโมงครึ่งแล้ว
เมื่อคืนก็นอนดีนะ โอเคเนาะ
สบายมากเลยนะ
สวัสดีครับ
Good morning ค่ะทุกคน
Good morning ครับ
โอเคตื่นตื่น อ่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยยังอยากเที่ยวต่อนะ เพราะเตยรู้สึกว่า เอาจริงเป็น road trip ในประเทศไทยครั้งแรกของเตยกับพี่ปั๊บด้วย แล้วเตยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะสะดวกสบายกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลย
เออจริงจริงจริง
ยิ่งเราได้ OMODA ซี ไฟว์ อี วี คันนี้นะคะ มาเป็น partner ในการร่วมทริปของเราในครั้งนี้อะคือมันเจ๋งมาก แต่วันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะพี่ปั๊บ
ทำไม
เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อไปที่เชียงรายไง
ใครขับ
พี่ปั๊บ เราจะบอกว่าเตยขับก็คงเป็นไปไม่ได้
แต่เอาจริงนี่มันก็จะทะลุ สองพัน กิโลแล้วนะ
ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว
คิดคิดว่าน่าจะทะลุแล้วแหละ
ฮัลโหลทุกคน โอเค ถึงเวลาที่เราจะออกเดินทางต่อไปที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ
ฮะ
แต่วันนี้คืออากาศดีมากนะ แดดไม่แรงแล้วก็มีลมมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมาลองใช้อีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือคำสั่งเสียงค่ะ
ลองเริ่มจากเปิดกระจกก่อนไหม
อ่ะ ลอง
โอเค
Open window.
Okay.
เฮ้ย เขาโอเคนะ เขาตอบสนองไวมาก
เออ ไวนะ Hello Omoda Open sunroof.
Okay.
อ่า
Hello Omoda
I'm listening.
Close sunroof.
Okay.
เฮ้ย
เขาเขาฟังเราเร็วนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดเชียงรายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาสักการะพ่อขุนเมงรายกันนะคะ เราเดินทางมาทั้งหมดกี่กิโลพี่ปั๊บ
สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ
เอ้าทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นหนุ่มเหนือแล้วอ่ะ
อู้อู้กับเมืองน้อย
อ่าอู้กับเมืองน้อยนะคะ
เอออู้นึง
ตอนนี้ก็เริ่มเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเตยจะพาทุกคนนะคะ ไปชิมอาหารเมืองร้านหนึ่งชื่อร้านว่ามาลองเตอะความพิเศษของร้านนี้นะคะพี่ปั๊บก็คือเขารวมอาหารไว้กว่า สิบเอ็ด ชาติพันธุ์แล้วการเสิร์ฟของเขาเนี่ยก็มีกิมมิคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
น่าสนใจน่าสนใจ
เนาะ จุดหมายต่อไปนะคะที่เรากำลังจะไปนะ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดเชียงรายเหมือนกันรู้ไหม
ก็คือ รู้
ที่ไหนคะ
The Roastery by Road
นี่ ก็คือพอได้ยินมาอยู่แล้วว่าเชียงรายเนี่ยเขาเป็นแหล่งที่ปลูกกาแฟ
อืม
ที่แบบเยอะมากๆในประเทศไทย แล้วที่เนี่ยนะเขาปลูกกาแฟโดยที่เน้นในเรื่องของชุมชนและสังคม
อ่า
และการที่จะรบกวนระบบนิเวศน้อยที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โรจน์
พี่โรจน์นะครับก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟ
ครับ
The Roastery เชียงรายนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผมต่อยครับจากอ่าตัวแทนจากโอมาด้าเจคูภาคเหนือ
คือส่วนตัวเราสองคนคือชอบดื่มกาแฟกันอยู่แล้ว แล้วพี่ปั๊บเองก็มีความสนใจในเรื่องของกาแฟอยู่แล้วค่ะ ปกติดื่มกาแฟไหมคะ
ดื่มบ้างครับ
โอ้ยอย่างนี้ได้ลองขับโอโมด้าขึ้นไป บนดอยบ้างไหมคะเนี่ย
ขับขึ้นดอยชิวๆเลยสบายเลย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเราสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ในพื้นที่ด้วย ground clearance ที่มันสูงจาก พื้นถนนขึ้นไป
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็สามารถลุยพื้นได้
อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันจะไปโดนแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้รถหรือเปล่านี่ปลอดภัยมั่นใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่มีใน OMODA ซี ไฟว์ อี วี ของเราไม่ว่าจะเป็นระบบ เอช เอ ซี ช่วยออกตัวมาทางลาดชัน ป้องกันลื่นไถลถอยลงจากดอยนะครับ แล้วก็ระบบ เอช ดี ซี นะครับผมระบบช่วยลงทางลาดชันได้ด้วย ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยทั้งขาขึ้นและขาลงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
อืม
อันนี้เป็น ตัวอุปกรณ์สำคัญของ OMODA ซี ไฟว์ อี วี ที่จะทำให้ให้พวกเราเนี่ยขับรถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ลุยได้ทุกพื้นที่นะครับ
โอ้ย
วันหน้าขอขับขึ้นไปดูกาแฟได้ไหมครับ
ได้
ฟังแล้วอยาก
ทุกสถานที่ที่พวกเราไปนะครับก็เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆของการเดินทางในครั้งนี้พวกเราต้องขอขอบคุณ OMODA ซี ไฟว์ อี วี คันนี้ที่เป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมนะครับให้พวกเราตลอดทั้งทริปนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ พี่ปั๊บก็คือขับมาตั้งแต่กรุงเทพจนมาถึงเชียงรายนะคะ เป็นยังไงบ้างได้สัมผัสทั้งกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และได้ลองสัมผัส OMODA ซี ไฟว์ อี วี ประทับใจสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ
โอ้ขับแล้วนอกจากสนุกแล้วก็ยังรู้สึกมั่นใจด้วยนะผม happy มากครับ
อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับทริป
ครับ
สองพัน กิโล Driving Challenge ของเราวันนี้ก็
จบลงที่ เชียงราย
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ยาวนานนะแต่ก็ happy
เออ เพราะอะไร
แล้วก็เต็มไปด้วยความประทับใจ
อ่า
แล้วก็เต็มไปด้วยความมั่นใจด้วย
อ่า
ก็เรามากับ OMODA ซี ไฟว์ อี วี เฮ้ยผมผมมั่นใจจริงๆนะแล้วก็มีความสุขด้วยกับการเดินทางครั้งนี้เป็น
อืม
road trip
ครั้งแรก
ครั้งแรกในเมืองไทยของผมกับเตยด้วยครับ
ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าฝาก OMODA ซี ไฟว์ อี วี คันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ไปแล้วค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ ดี